มันทำให้วงไม่ได้มีคอนเสิร์ตมาประมาณสองปีครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งแต่ปล่อยอัลบั้มมามันเป็นครั้งแรกยังไม่ได้ทันเล่นคอนเสิร์ตเลยครับ อืมนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เล่นเพลงในอัลบั้ม เราดีใจกับกระแสตอบรับของเพลงใหม่มากนะ ผมไป featuring กับลำเพลิน ชื่อเพลงว่าบุคคลทั่วไป กระแสตอบรับดีมากๆเลยแล้วก็เพลงเพลงนี้ทำให้แบบ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ทางโควิดอะไรเงี้ยมัน มันดีขึ้นจริง น่าจะได้สนุกกันหลายที่เลยครับตอนนี้ก็เริ่มทัวร์แล้วแต่ว่า เอ่อ ปีใหม่เนี่ยก็เข้าใจทาง พวกเราอะครับยังไม่มั่นใจว่าจะจัดได้หรือไม่ได้นี่ก็ต้องรอรอดู ความชัดเจนอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ โฟกัสกับการซ้อมแล้วก็งานที่เฟิร์มทำให้มันดีที่สุดตัวผมเองตัวทางวงเองก็คิดถึงบรรยากาศนี้รอคอยกันมาอยู่แล้ว นะครับ
ตอนนี้คือมีงานที่ firm แล้วใช่ไหม
มีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับ
ใจขึ้นไหม
จริงๆเราเรา เราไม่รับ เราไม่รับก่อนด้วยนะครับเราไม่รับงานก่อนเพราะว่าตอนช่วงนั้นกำลังจะเริ่มฝึกว่ายน้ำด้วย มันทำให้วงไม่ได้มีคอนเสิร์ตมาประมาณสองปีครับ
ก็คือพอๆกับโควิดเลย
ครับสองปีกว่าอืม
เพื่อนๆดีใจมากเลยสิ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามัน ตั้งแต่ปล่อยอัลบั้มมา มันเป็นครั้งแรกยังไม่ได้ทันเล่นคอนเสิร์ตเลยครับ อืมนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เล่นเพลงในอัลบั้ม ไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็น คือ โอเคผมรู้ว่า มีเพื่อนนะที่ หมดกำลังใจหรือว่าท้อแต่ว่า ผมก็พูดไปกับเพื่อนๆแล้วก็กับทุกคนตรงๆว่า ตัวผมเองก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัว ก็มีช่วงที่กลัวเหมือนกัน แต่เวลาที่ได้เจอกันแล้วรวมถึงเอ่อรู้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่อ่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้ พี่ลองนึกสิครับผมมาต่อแถวคนกี่หมื่นคน ผมเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง กับเรื่องแค่นี้ผมไม่ท้อหรอกครับ ไม่ได้ทำอะไรให้ผมรู้สึกท้อหรือว่าจะต้องยอมแพ้เลยผมพูดตรงๆนะ พร้อมที่จะ ใส่กับทุกๆโชว์ทุกๆเวทีเพื่อให้คนดูเขามีความสุขครับ ก็ตอนนี้ก็คือ อย่างที่ตอนตกลงไว้ครับเราเอางานของเราเป็นหลัก แล้วก็เรามีละครเรื่องใหม่ด้วย เรามีหนังที่จะต้องเตรียมเปิดกล้องมันมีอีกหลายอย่างมากๆครับที่เราต้องเตรียมตัวเพื่อทำให้มันดีที่สุด พระจันทร์แดงประสบความสำเร็จมากนะครับชื่นใจมากในฐานะของนักแสดงคนหนึ่ง แต่ว่า ผมก็มีเรื่องต่อๆไปที่ผมต้อง ใช่ครับใช่ใช่ดังนั้นเต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ